สุปิยาสุขใส ชื่อเล่นชื่อป่าน อายุ 11 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนดรุโณทัยค่ะ วันนี้นะคะปันก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ไปแข่งขันที่มอ.ตรังนั่นเองค่ะ เป็นงานวิชาการของมอ.ตรังเขาก็เลยจัดงาน นิทรรศการต่างๆนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับงานแข่งขันโปรแกรม Paint มีงาน แข่งขันเว็บอีบุ๊กต่างๆค่ะ แต่ว่าคุณครูก็ให้ปั่นไปแข่งโปรแกรมเกี่ยวกับโปรแกรม Paint นะคะ หัวข้อในโปรแกรม Paint นะคะ ตอนนั้นก็คือ เที่ยวอาเซียนค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแข่งที่นั่นได้ก็ต้องมีการคัดเลือกผ่านเข้ารอบก่อนนะคะ แล้วก็คัดเลือกได้ประมาณ6โรงเรียนค่ะ ก็คือโรงเรียนดรุโณทัย2คน โรงเรียนวัดควนวิเศษ โรงเรียนบ้านไร่ทุ่งใหญ่ แล้วก็โรงเรียน จำไม่ได้แล้วค่ะจำได้แค่นี้ค่ะ แล้วก็ ก็ พอไปแข่งเสร็จใช่ไหมคะ ก็จะมีรางวัลอยู่ 3 รางวัลค่ะ ก็จะมีรองชนะเลิศอันดับ 2 รองชนะเลิศอันดับ 1 แล้วก็ชนะเลิศค่ะ แล้วก็ดรุโณทัยนะคะ ก็ได้ชนะเลิศก็คือดรุโณทัย1คน แล้วก็รองชนะเลิศอันดับ 1 ก็คือดรุโณทัยเหมือนกันค่ะ ค่ะ ความรู้สึกที่ได้ไปแข่งที่นั่นนะคะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ว่ารู้สึกว่า ทำได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีใจแล้วก็พ่อแม่ก็ดีใจค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ถ้ามีโอกาสขอให้คว้าโอกาสต่างๆนั้นเอาไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ขอถาม
ค่ะ บอกเพื่อนด้วยว่าที่พี่ป่านบอกว่าคะแนนวาดมันเท่ากันแล้วก็เพราะอะไรพี่ป่านถึงได้ที่หนึ่ง
ค่ะโรงเรียนดรุโณทัยนะคะ มี2โรงเรียน เราก็เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็คือป่านกับปั้นค่ะ ก็ เราไปแข่งด้วยกัน ไปกับรถเดียวกัน ก็พอไปถึงก็จะมีอยู่2คนค่ะ เขาก็ให้ลุกขึ้นยืนค่ะ ว่าเหลืออีก1โรงเรียนแต่ว่า2คน พอเราลุกขึ้นยืนแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่ารางวัลคะแนนรูปภาพเนี่ยได้เท่ากัน แต่ว่ารางวัลงานการ present งานเนี่ยได้ไม่เท่ากันค่ะ เพราะว่าครั้งนี้จะมีเกี่ยวกับการ present ด้วยค่ะ ปันก็ได้คะแนนมากกว่าเขาก็คือเกี่ยวกับการ present ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอถามว่ารางวัลที่ได้คืออะไร
รางวัลที่ได้ก็คือเงินค่ะ แล้วก็เกียรติบัตร
กี่บาทคะ
ชนะเลิศ 1,200 ค่ะ แล้วก็รองชนะเลิศ 1,000 บาทค่ะ
แล้วตกลงเป็นรูปอะไร
เที่ยวอาเซียนค่ะหัวข้อ
ไม่แล้วป่านวาดเป็นรูปอะไร
ในภาพอันก็วาดเป็นรูป รถไฟฟ้าค่ะกำลังข้าม สิงโตพ่นน้ำข้ามตึกแฝดเอาทุกๆสิ่งทุกอย่างที่อยู่เป็นความโดดเด่นเป็นสิ่งที่สำคัญมารวมกันหมดเลย แล้วก็กำลังมีรถไฟฟ้าผ่าน แล้วก็ที่รถไฟฟ้านั้นก็จะมีแต่ละประเทศ อยู่ด้วย แล้วก็ข้างล่างที่รถไฟฟ้าจะเป็นเรือ เกี่ยวกับการเดินทางเที่ยวได้ทั้งเรือเที่ยวได้หลายๆอย่างค่ะ
ทางบกทาง
ใช่ค่ะ
ทะเล
ถามอะไรอีกไหมใครถามน้องฟ้าถามอะไรไหมคะ จำได้ไหมคะ
ฝึกนานไหม
เห็นไหมคะว่าป่านบุคลิกดีไหม